สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC และพี่น้องชาว YouTube และพี่น้องชาวเพจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาชม ช่าง ตั้งเบรกครับ ใส่ลูกยางเสร็จแล้วครับเหลือแต่ตั้ง เมื่อวานนี้ใส่ลูกยางแต่วันนี้ยังไม่เสร็จครับ นายช่าง อันนี้ก็
นครไทย
ช่างมาจากศูนย์นะครับเนี่ยจากนครไทย
<laughs> เอาอีก ว่ามันเหนื่อยเลย
กำลังตั้งเบรกครับ ตั้งเบรก จะลองเบรกว่า เบรกมันจะอยู่หรือเปล่าครับ สำหรับนายช่างคนนี้ทำอะไรครับนี่นอนอยู่ตรงนี้ โอ้โห เอานอนนี่ยังสั่ง
โอ้ยเบิ่งแม่แรง
<laughs> เบิ่งแม่แรง
นอนเบิ่งแม่แรง
เอาดูครับพี่น้อง FC ช่างนอนทำก็ได้ครับ นอนเมียบพร้อมเนาะ
นะ
เสร็จแล้วคันหนึ่งเหลืออีกคันนี้ครับเหลือตั้งเบรก แมคโครก็ใส่โซ่เสร็จแล้วนู่น กำลังเช็ค แชะดินทำความสะอาด9โคบสุ PC 200รุ่น8ครับ ก็ยังไม่ไปไหนครับ ก็ยัง จอดอยู่ที่เดิมครับรถ6ล้อรถ7รถวิ่งน้ำวีนัส ช่วงนี้ก็จอดครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้วิ่งงานครับเพราะว่า ปีหนึ่งก็มีช่วงเดือน ธันวามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภาก็ จะบางลงก็ นานทีจะได้วิ่งครับ ก็จอดรองานครับ งานส่วนมากก็มีหลายที่ เป็นงานขุดขนอยู่ อำเภอ โพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับ สำหรับเจ้าโคมัสุก็กำลังจะลองโซ่ครับ ซ่อมโซ่เสร็จครับ รู้สึกว่าโซ่ตกบ่อยครับคันนี้